สวัสดีค่ะหญิงหญิง ซื้อโทรทัศน์ใหม่ค่ะ สามีฉันเขาบ่ให้พนักงานขึ้นมาส่งชั้นสอง เพราะว่ามันเสียตั้งสี่พันเยน สามีฉันเลยหอบขึ้นมาข้างบนชั้นสองค่ะ ฉันก็เลยขี้คร้านไปถ่ายข้างล่าง ก็เลยถ่ายให้เบิ่งคร่าวๆเด้อ เพิ่นกำลังจัดบ้าน แล้วก็อันหอบเองค่ะ โทรทัศน์เพิ่น อันคุณชายเขาบ่อยากเสียเงิน เขาก็เลยหอบขึ้นมาเองจากอันประตูหน้าบ้าน พนักงานก็ว่าบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังสิหอบขึ้นไปให้ แต่ต้องเสียสี่พันเยนเด้อ อันสามีฉันก็ว่าบ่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 เป็นหยัง เดี๋ยวเพิ่นหอบขึ้นมาเองคนเดียวบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง เพราะว่าเพิ่นบ่อยากเสียเงินสี่พันเยนเนาะ เพิ่นบอกว่าแพง ก็เลยว่าหอบเองเลย ข้อยก็ตกใจว่าผัวข้อยคือมีกำลังหลายแท้ หอบโทรทัศน์ก็หอบได้มีกำลังหลายหลายเนาะ เวลากลางคืนนั่นบ่อยากเฮ็ดการบ้านเด้ผัวข้อยก็ได้ การบ้านว่าข้อยบ่มีแฮงว่าซั้น <laughs> ข้อยก็อยากขำเนาะ มื้อนี้อิหยังก็สิมาเว้าม่วนม่วนเด้อ